สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการชง กาแฟอเมริกาโน่ร้อนเย็น แบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ กาแฟมอคโคน่าคลาสสิกเบลนด์ซีเล็ค กาแฟ medium roast คั่วระดับกลาง เนี่ยครับซองแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟมอคโคน่าคลาสสิกเบลนด์ซีเล็ค 1ช้อนชา น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ 130 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น กาแฟมอคโคน่าคลาสสิกเบลนด์ซีเล็ค 2ช้อนชา น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ 80 ml โอ้ กาแฟหอมสุดๆเลยนะครับ แบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็ยิ่งอร่อยเลยนะครับ กาแฟดำ Black Coffee อเมริกาโน่ ดื่มแล้วไม่อ้วน ดีต่อสุขภาพ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟอเมริกาโน่ร้อนเย็น กาแฟมอคโคน่าคลาสสิกเบลนด์ซีเล็ค กาแฟ medium roast คั่วระดับกลาง โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ